สวัสดีค่ะ ปัญหาที่พบบ่อยคือ โรคเชื้อราในพืชผัก ซึ่งจะทำให้พืชผักของเราใบด่าง แคะแกน ไม่สมบูรณ์ แล้วเรามีวิธีแก้ใช้อะไรไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบคือน้ำเปล่า 1 ขวดนะคะ ขนาด 1.5 ลิตร เราใช้น้ำพ้น ถ้าไม่มีก็สามารถใช้น้ำประปาได้ แต่ต้องทิ้งไว้ 2 วันเพื่อ ขจัดคลอรีน ตามด้วยปูนขาว เราใช้ 1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปในน้ำเปล่า จากนั้นเขย่าให้เข้ากัน แล้วพักทิ้งไว้ 1 คืนนะคะ หรือก็อย่างน้อย 8 ชั่วโมง เมื่อผ่านไปแล้ว 8 ชั่วโมง ก็จะเป็นเหมือนขวดนี้เลย น้ำปูนใส่ที่ได้ใช้เพียง 1 ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำเปล่าในฟอกซี่ 1 กระปุก เขย่าแล้วก็นำไปฉีดพ่นให้ทั่วต้นพริกของเรา ฉีดพ่นทุกๆ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ เพียงแค่นี้ก็จะช่วยป้องกันและยับยั้งโรคเชื้อราที่มากับหน้าฝนแก้ปัญหาใบด่าง ต้นแคะแกนไม่เจริญเติบโตได้ ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์ประสบการณ์กันเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะสูตรนี้เราก็เอาไปใช้กับต้นไม้ต้นพืชของเราเยอะแยะเลยนะคะ ที่บ้านดีมากๆค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
I was looking into darkness for something to hold on. Found you when you were so broken, and I felt something.